ใหม่เลยที่แบบไม่ต้องชนกันได้ไหมอ่ะนะทำได้ไหมเจ้าของฉัน ได้ค่ะแม่ ได้ครับแชป นี่โดดข้ามไปสิ ไม่อยากเลือดไหลอ่ะ อืมครึ่งนาทีแล้วเนี่ยก็อายุฉันครึ่งวิแล้วเนี่ย สี่สิบแล้วอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบเกือบลืมเกือบลืม ฉันหวังว่าคนในเซิร์ฟจะต้องออกไปจากเกมนี้เพราะความหัวร้อน คือความ ติดขัด ติดขัด เดาอีกแล้ว ยังไม่รู้เลย น่าแล้วมันก็โกงเนี่ยโอ้ขี้โกงอ่ะ เกลียดเจ้าของแมปมาก สร้างมาเพื่ออะไรนายบอกว่ามันง่ายไงง่ายตรงไหนเนี่ยเนี่ยเนี่ยหลอกกัน
อืม
ใบทาง ยืนเอออีกอุตส่าห์ใบทางฮ่าฮ่าลงตกอีก ก็กระโดดไปสิ บักแน่ๆเลย ชีบี้ชีบี้ชาป้าชาป้าไอชีบี้ชีบี้ก็มาทางนี้ก็ได้นี่ยากใช่ไหมล่ะก็มาทางนี้ไง ขอให้ขอให้มันมองไม่เห็นแล้วกัน
อืม
ขอให้มองขอให้มองไม่เห็นเมื่อกี้เพิ่งเดินไปตรงกลางเพิ่งรู้ บันไดก็อากาศเหลือเกินสำหรับคนที่กระโดดไม่ได้ มุมมองนี้ยากสุดสำหรับอืม อืมอืมทำไม่ได้จริงอันนี้ทำไม่ได้เลยทำไม่ได้ ฉันทำไม่ได้
อืม
อุ้ยยังดีมีอากาศ Oh my god ว้าวไม่ใช่มีโอกาสที่จะ อืมเย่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 
น้อยอ่ะไม่เสียงดังไปลูก
ฮะ คือมันไม่ได้สีดำนั่นบ้าน นี่นี่จิบบี้จิบบี้จับบัด เอ้ย
น้อยแม่ขอ ขอคุยโทรศัพท์หน่อยนะ
พอแค่นี้ก่อนก็ได้